บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
นายกรัฐมนตรีสั่งการเร่งด่วนให้เร่งคลอดโครงการคนละครึ่งพลัสก่อนการยุบสภาค่ะและชี้แจงในเรื่องของการเดินหน้าครั้งนี้นะคะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ให้ใครตกหล่นไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะซึ่งเรื่องนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความชัดเจนรวมไปถึงการประชุมของคณะกรรมการนโยบายด้านเศรษฐกิจหรือว่าครม.เศรษฐกิจเมื่อวานที่ผ่านมานะคะมีการอนุมัติช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มด้วยส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลสั่งการเร่งด่วนโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองต้องมาก่อนยุบสภาค่ะและที่สำคัญนะคะก่อนการประชุมคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจครม.ค่ะในส่วนของนายกอนุทินชาญวีรกูลนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าสั้นๆถึงความชัดเจนโครงการคนละครึ่งพลัสจะทันก่อนการยุบสภาหรือไม่ไปติดตามค่ะ
เฟสสองวันนี้เนี่ยท่านนายกมีนโยบายชัดเจนครับว่าให้ทำแน่ วันนี้ก็กำลังคุยกับท่านปลัดแล้วก็ทางสำนักงบประมาณก็คงต้องมาดูว่าวงเงินจะเป็นเท่าไหร่นะมีแน่ครับคนละครึ่ง plus เฟสสองก็ท่านนายกให้นโยบายคือภายในเดือนธันวาให้ทำให้เสร็จคิดให้เสร็จ ทำให้เสร็จก่อนที่คนละครึ่ง plus เฟสหนึ่งและเอาผลจากคนละครึ่ง plus เฟสหนึ่งเนี่ยที่เราทำกันอยู่ตอนนี้เนี่ย เอาข้อดีข้อเสียมาปรับปรุงใช้นะครับ และท่านก็มี เมื่อกี้ในครม.ก็มีพูดถึงเรื่องบัตรสวัสดิการด้วย ท่านก็บอกว่าให้เปิดบัตรสวัสดิการรอบใหม่ไปพร้อมกันซึ่งท่านปลัดก็รับนโยบายไปดำเนินการพร้อมกันก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนคนละครึ่ง plus เฟสหนึ่งที่ คนที่มีเงินรัฐก็ช่วยสมทบคนละครึ่ง ส่วนคนที่มีรายได้อาจจะน้อยไม่เพียงพอที่จะมาสมทบรัฐก็จะจ่ายให้เลยเหมือนกับคนละครึ่ง plus เฟสหนึ่งที่ทำคู่กับบัตรสวัสดิการเช่นเดียวกันคนที่ถือบัตรสวัสดิการจะมาเข้าคนละครึ่ง plus ไม่ได้เพราะคนละโครงการนะครับก็หลักการเดียวกันครับ ก็คิดว่าคงต้องไปดูงบกลางนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องใช้จากงบกลางนะครับ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะออกแบบอยู่เนี่ยครับก็เลยขออันนี้เดี๋ยวขอรับไปออกแบบก่อนนะครับ มกราแน่นอนครับมกราแน่
ซึ่งก็สอดคล้องกับดรเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะคะก็มีการแถลงออกมาว่าครม.เตรียมที่จะปลดล็อกนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนแล้วก็ซื้อสินค้าผ่านร้านค้าโครงการคนละครึ่งพลัสได้นะคะแล้วก็เฟสสองคาดว่าจะสรุปรายละเอียดทุกอย่างให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะล่าสุดนะคะมีการเปิดเผยความคืบหน้าจากทางกระทรวงการคลังแล้วก็การประชุมคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจค่ะซึ่งมีการไฟเขียวข้อจำกัดในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนสั่งเชื่อมโยงสามารถซื้อสินค้าผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสได้นะคะเพื่อไม่ให้จำกัดในส่วนของการใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็เพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าซึ่งเรื่องนี้จะต้องมีการรองรับแล้วก็ออกแบบระบบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ล่าสุดดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยภายหลังการประชุมเศรษฐกิจว่าเนื่องจากผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีข้อจำกัดมีการซื้อสินค้าจากร้านค้าที่มีจำนวนน้อยคณะกรรมการนโยบายด้านเศรษฐกิจจึงเห็นชอบให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการพัฒเชื่อมโยงนะคะในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนอกจากว่าร้านค้าสามารถจำหน่ายสินค้าให้กับผู้ที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโครงการคนละครึ่งพลัสอยู่แล้วก็สามารถมาจำหน่ายสินค้านะคะผ่านร้านค้าคนละครึ่งนี้แหละค่ะให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยเช่นกันแต่ตอนนี้ต้องอยู่ระหว่างการออกแบบแล้วก็จะมีการแถลงรายละเอียดที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งส่วนการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสมีความชัดเจนนะคะว่ารัฐบาลยืนยันว่าตอนนี้มีงบประมาณเพียงพอและนายกรัฐมนตรีมีการสั่งการลงมาแล้วว่าจะต้องให้มีการเดินหน้าอนุมัติงบทุกอย่างก่อนก่อนการยุบสภาค่ะซึ่งจะได้รับข้อสรุปนะคะและก็นำเข้าที่ประชุมครม.ให้ทันก่อนวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะไปติดตามคลิปเสียงกันก่อนถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยในการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสสองด้วยนะคะ
แต่วันนี้เนี่ย คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจมีหัวเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังก็คือว่า โครงการคนละครึ่ง plus ที่มีร้านค้าเข้าร่วมเนี่ยตอนนี้ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น ร้านค้าเนี่ยนะครับ วันนี้คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจเห็นว่าบัตรสวัสดิการซึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่ง มีข้อจำกัดก็คือว่า คนที่ใช้บัตรสวัสดิการเนี่ยเขามีข้อจำกัดร้านค้าเขาน้อย คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจ ก็เลยเห็นชอบให้เอาร้านค้าที่เข้าคนละครึ่ง plus เนี่ย ต่อไปจะไปเชื่อมโยงกับบัตรสวัสดิการความหมายก็แปลว่า เขาเนี่ยสามารถจะไม่ได้ขายแค่ ในโครงการคนละครึ่ง plus ต่อไปเขาจะไปสามารถ ขายให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวก็จะต้องไปทำระบบเพราะฉะนั้นการมาตรการที่ รัฐบาลนี้ได้ช่วยร้านค้า จะทำให้เกิดความยั่งยืน รายได้ของเขาจะไปต่อเนื่องเพราะบัตรสวัสดิการเรามีต่อเนื่องอยู่แล้ว
นั่นแหละค่ะและนอกจากนี้นะคะความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็รอคอยติดตามกันอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นานำมาฝากคลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ